สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder MAYA HOTNewsupdate
หนูนอนไห้อยู่สี่มื้อเพราะว่าหนูคิดมากว่าหนูต้องอยู่ไสว่าหนูฮักแม่แพรวกับพ่อบิ๊กหนูก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่บ่มีอิหยังเลยค่ะ หนูมักหมอลำมาแต่น้อยค่ะ อีหลีหนูมักหมอลำมาแต่น้อย แล้วก็ เอ่อ จุดประสงค์ที่เข้ามาหาแม่แพรวกับพ่อบิ๊กก็เพราะว่าหนูอยากเป็นหมอลำค่ะ อยากเป็นหมอลำอีหลีค่ะ ขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวเด้อค่ะ ที่ให้โอกาสหนู เอ่อ ได้ เอ่อ ความจริงก็เป็นศิลปิน เอ่อ ในค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อบิ๊กก็ให้โอกาสหนูเลือก หนูก็ขอเลือกอยู่กับ เอ่อ แม่แพรว
ยังรักและผูกพันไหมมันก็ผูกพันอยู่แล้วเพราะว่า เราอะคุกคีมากับเนาะก็คือวันเนี้ยถึงน้องจะไปอยู่กับพลอยแสงทองเราก็ดีใจนะเพราะว่าแม่แพรวก็คงดูแลน้องได้ดีอยู่แล้วตามจริงแล้วตามของสัญญาเนี่ยถ้าถ้าฉีกสัญญามันก็จะมีค่าปรับค่าปรับสัญญาประมาณ คือเริ่มต้นน่ะ สูงครับเริ่มต้นสูงถ้าพูดเรื่องแบบว่าเราไม่ปรับเพราะว่า เราก็เหมือนลูกสาวคนนึงเราจะมาปรับเพื่ออะไรเพราะว่าให้เขาไปทำมาหากินเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่ายใหญ่เขาไม่มีทางไม่มีทางไม่มีการแบบว่าเป็นลูกไม่ลูกเพราะว่าทุกอย่างธุรกิจก็สัญญาก็จะคืนให้โดยโดยโดยแบบไม่มีข้อเงื่อนไขเงื่อนไขทั้งหมดนะครับรายได้จากออนไลน์รายได้จากงานแสดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็บริษัทโตเกียวมิวสิกก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องอีกนะครับแล้วก็เรื่องของ กฎต่างๆแล้วก็รวมไปถึงค่าปรับที่เริ่มต้น ก็ มูลค่าเจ็ดหลักก็เราก็จะไม่มีการพูดถึงกันอีกตรงนี้ก็จบที่นี่แล้วก็เรียนทางเจ้าภาพให้ให้เข้าใจด้วยว่า งานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ก็จะไม่ได้มีน้องเพลงเข้าไปในร่วมของไอ้ค่ายเพลงนะครับเพื่อความชัดเจน
น้องน้องบอกว่าพ่อบิ๊กให้ให้ให้หนูเลือกได้ อ่า เลือกได้ก็คือ น้องอยากเป็นหมอลำอยากเป็นหมอลำอยากขึ้นเวทีหมอลำ อ่า อยากไปนำวง อาจจะโดยความผูกพัน กับแม่แพ้วละกะกับ อ่า พี่ๆเพื่อนๆ อยู่ที่วง อันนี้ ยังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะหนูไม่ได้วางแผนอะไรกับตัวน้องเลยณตอนนี้ เจอมรสุมดราม่าที่ที่หนักมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูก็เพิ่ง ยืนขึ้นมา หนูก็ต้อง ตั้งสติก่อนตอนเนี้ยแล้วหนูก็จะมองแนวทางว่าอาจจะ ไปต่อยังไงกับน้อง แล้วหายใจบั้งไฟแสน พ่อบี้จะคิดค่าลิขสิทธิ์กับน้องไหมถ้าน้องเอาไปร้อง
ทุกๆเพลงที่น้องเพลงร้องเป็นลิขสิทธิ์ของผมเป็นคนถือเองหมดแต่ผมก็ชัดเจนแต่วันแรกแล้วว่าทุกคนร้องฟรีเราไม่เก็บตังค์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือเราเอาเพลงนี้ให้ทุกคนไปร้องเพื่อที่จะมาทำมาหากินเป็นการต่อยอดรวมถึงตัวน้องก็ยังสามารถเอาไปทำมาหากินได้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็ สามารถเอาไปร้องได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ว่าอย่างน้อยอ่ะน้องก็เป็นเจ้าของเพลงเป็นคนร้อง เชื่อว่า ก็ถ้าไม่ใช่น้องร้องก็อาจจะไม่อาจจะไม่ดังก็ได้แต่หรืออาจจะดังมันก็แล้วแต่ แต่มันอาจจะเหมาะสมกับน้องเพลงนี้นะครับ ก็คือต้องยกเครดิตให้เขาเขาทำทำไว้เพราะ ตัวเนี้ยก็ คือร้องได้เลยลูกหนูร้องทุกงาน ร้องได้ทุกงานเลยลูก
เออในใจมันบ่ได้เนรคุณเลยค่ะ ก็คือรักทั้งสองค่ะรักพ่อวิกรักแม่แพรวค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างหนูมาอีหลี ไปรับอยู่บ้านแล้วก็เป็นผู้ให้โอกาส แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนำค่ะที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็เชียร์หนูค่ะ